สวัสดีครับทุกคนคลิปนี้เราอยู่ใน map ของ Anime Reborn ครับเดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาแจกโค้ดให้กับผู้เล่นใหม่กันนะก่อนที่ไปดูคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยเราไปดูกันดีกว่าครับว่าโค้ดมีอะไรกันบ้างนะเดี๋ยวทุกคนใส่ตามผมเลยนะครับโค้ดแรกครับใส่ไปแล้วเราจะได้มาเจ็ดร้อยห้าสิบเพชรครับแล้วก็สองที่รีนิสัยนะโค้ดที่สองครับใส่ไปแล้วเราจะได้มาอีกเจ็ดร้อยห้าสิบเพชรครับแล้วก็อีกสองที่รีนิสัยโค้ดที่สามครับใส่ไปแล้วครับเราจะได้มาเจ็ดร้อยห้าสิบเพชรนะแล้วก็สองที่รีนิสัยครับโค้ดที่สี่ครับใส่ไปแล้วเราจะได้มาห้าร้อยเจมนะครับผมแล้วก็ได้กุญแจมาอีกเท่าไหร่ไม่รู้นะเมื่อกี้ดูไม่ทันโค้ดที่หกครับเราก็จะได้มาอีก หนึ่งพัน เพชรแล้วก็อีกสิบที่รีนิสัยนะอันนี้โค้ดที่หกของจริงครับอ่าเราจะได้มาห้าร้อยเพชรนะแล้วก็กุญแจสองลูกแล้วก็สองที่รีนิสัยโค้ดที่เจ็ดครับได้มา หนึ่งพัน เพชรนะโค้ดที่แปดครับได้มาห้าร้อยเพชรสองกุญแจสองที่รีนิสัยโค้ดที่เก้าครับ หนึ่งพัน เพชรสองกุญแจแล้วก็สองที่รีนิสัยลืมอีกแล้วโค้ดที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้ครับได้มาอีกห้าร้อยเพชรแล้วก็สองที่รีนิสัยโค้ดที่เท่าไหร่อีกไม่รู้ครับได้มาสองร้อยห้าสิบเพชรแล้วก็หนึ่งที่รีนิสัยอีกหนึ่งโค้ดครับอ่าและก็โค้ดสุดท้ายครับทุกคนนี่ก็คือโค้ดที่มีอยู่ณตอนนี้นะเราจะได้ gem มาทั้งหมด แปดพันเจ็ดร้อยห้าสิบ gem เลยนะครับผมได้ที่รีนิสัยมาสามสิบห้าอันกุญแจได้มาสิบเอ็ดอันแล้วก็กุญแจอันนี้ได้มาอีกห้าอันนะใครที่เป็นผู้เล่นใหม่รีบใส่โค้ดก่อนที่โค้ดมันจะหมดอายุนะครับผมแล้วก็เราได้เจ้าในตัวเอ๊ะโอ้ยแสดงว่าไอ้โค้ดน้ำยามันหมดอายุไปแล้วนะเนี่ยคือมันจะมีอีกหนึ่งโค้ดนะที่มันแจกน้ำยาคูณสองมาด้วยนะครับผมไม่ใช่คูณสองโชคดิน้ำยาโชคมาด้วยนะเดี๋ยวผมจะลองสุ่มดูแต่ไม่ใช่ตู้นี้ผมไม่อยากได้โอเด้งนะเดี๋ยวรอชั่วโมงหน้าแล้วเราค่อยมาสุ่มใหม่นะมาเดี๋ยวเรามาลองสุ่มกันดีกว่าครับว่ามันจะเกลือหรือไม่นะเราไม่มีน้ำยาในการเพิ่มโชคด้วยผมก็จะสุ่มแบบตามยถากรรมแล้วแต่ดวงนะแล้วก็เปิด auto click ไปเลยครับเราจะไม่สนอะไรทั้งสิ้นนะทุกคน auto click อย่างเดียวเลยคือแบบถ้าเกลือกูกูก็ไม่เล่นนะ <laughs> โอ้โหเรียบร้อยครับ แปดพัน เพชรของเราแล้วก็ไปเบิกมาอีกจากตรงนี้นะตรงนี้มันสามารถที่จะมาเบิกเพชรได้ด้วยนะครับผมถ้าเราสะสมตัวละครได้แล้วก็มากดเคลมได้นะซึ่งเกลือนะครับผมหมดไปเยอะมากได้เกลือมาทั้งนั้นเลยหนวดขาวไม่ออกเลยนะคลิปนี้คงประมาณแค่นี้ครับเจอกันคลิปหน้าครับ